สวัสดีครับผมซุงซุง BagIdea นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวเกมของตัวเองกันนะครับนี่เป็นคลิปแรกในการรีวิว ก็ใช้โอกาสนี้ในการแนะนำตัวลูกทีมด้วยนะครับ
ครับผม
เริ่มจาก คนแรกเลยนะครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับ ผม MTD Modeler ครับ BagIdea ครับผม สวัสดีครับ สัน Animator ครับ
ครับผม
โอเคครับส่วนตากล้อง
ผม
โอเคนะ ครับผม
ครับผม เป็นอะไรวะ Art Director ครับ
โอเคครับผม
ผมขอบคุณครับซัมซุงครับแม่ลืมตัวเองฮะ ก็ต่อเลย
ครับวันนี้เราก็จะมา แคสเกมของตัวเองกันก็คือเกมกุ๊ดจี่นะครับ
ครับ ครับผม
เป็น AR นะครับก็คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า AR มันคืออะไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันวันนี้นะครับผมเราดู master ของเราก่อน น่ารักเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ครับผม
เยี่ยมเลยตัวนี้เป็นกุ๊ดจี่ใช่ไหมครับ
กุ๊ดจี่ครับผม
โอเคครับแล้วก็เริ่มกันเลยไหมครับ
ครับเรามาต่อทางนี้เลยครับผม รบกวนพี่แบงค์ด้วยนะครับผม
โอเคครับ เราจะมาดู
ครับแบงก์การตลาดของเรานะครับ
ตัวเกมครับ
ลืมไอคอนเลย
ดูตัวเกมของเรานะครับนี่ครับ กุ๊ดจี่นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ
อ๋อมาเร็วมาเร็ว
ห่างแล้ว
มาเร็วครับ ครับนี่ครับก็เราก็สามารถเดินได้นะครับ เก็บเหรียญเก็บคะแนน
อ๋อตัวนั้นเป็นกุ๊ดจี่ใช่ไหมครับที่กลิ้งอยู่
ใช่ครับ ส่วนไอ้กลมๆนี่ก็
กลิ้งอะไรครับ
กิ้งคลี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ขี้ธรรมดาครับ นี่เป็นมวลสารนี่ได้รวบรวมได้คราฟมาจากภูเขาไฟหินภูเขาไฟ
อ๋อมีไอร้อนของที่เขียวๆขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นขี้ของหมี หมีไม่ใช่หมีธรรมดาครับหมีเผือก
เยี่ยมเลยครับ
แค่ไอคอนใหม่
นี่ครับนี่ครับดูไอคอนนะครับเมื่อกี้ลืมให้ดูไอคอน
ปวดหัวเลยเมื่อกี้
โอเคครับ
นี่โอ้โหครับปาไปครับ
พาไปตัดใหม่เอานะ
ครับ
โอเคครับมานะครับเกม
อาจจะเป็นดีเทคด้วย
GoojeeAR นะครับ
ไปแล้วครับ
อันนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
เวลาในการทำก็พอสมควรครับผม
โอเคครับ
ครับนับเป็นชั่วโมงก็ประมาณ12 ชั่วโมง
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ใช้เวลาค่อนข้างนานกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปเก็บเหรียญนะครับ
นี่ตัดออก
เหรียญนี้ก็จะขึ้นแบบแรนดอมนะครับโอ้โห
ระวังระเบิดนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ครับไม่ได้กิน
อันนี้กลิ้งอะไรอยู่ครับเนี่ย
ขี้ครับ
มีความร้อนของขี้ขึ้นด้วยใช่ไหมครับเขียวๆที่ผมสังเกตเห็น
ใช่ครับ
เอาที่มาของขี้มันมาจากไหนครับเนี่ย
มันแสดงถึงกลิ่นอายของขี้นะครับ สัมผัสได้เลย
อ๋อ เป็นเกมของภาคอีสานโดยแท้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นขี้ที่ถูกคราฟขึ้นจาก
ภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟนะครับ
อะไรนะประเทศเฮนไดนะ
แล้วก็ ดินด่านเกวียนที่โคราชนะครับผสมกัน
โอ้เยี่ยมเลยครับ อันนี้ก็
โอ้ตายแล้ว
ระวังนะครับ สกอร์ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับตัวนี้
สกอร์ขึ้นเรื่อยๆครับ เนี่ย
ตัวนี้สามารถเล่นเป็นแบบออนไลน์ได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
ตัวนี้ก็ในอนาคตเราจะพัฒนาเป็นออนไลน์กันนะครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็เล่นออฟไลน์กันไปก่อนนะครับ
อ๋อเยี่ยมเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์ครับ มันก็ยัง save ค่าครับ ถึงจะหลุดออกไป
ครับผม
ครับดูครับเห็นไหมครับ
อ๋อหลุดจาก marker ใช่ไหมครับ
คะแนนก็ยังอยู่ครับ นี่กลับมาคืนก็ได้ครับโอ้
กลับมา ก็ยังเหมือนเดิม
โหสบายครับ ช
เป็น AR ที่สามารถบังคับได้ว่างั้นเถอะ
ิวๆ
อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ
ใช่ครับ
มันจะเป็นเสียงหนังโป๊
นี่
ใครเคยดูแนวนั้นก็อาจจะคุ้นๆนะครับว่าเสียงเพลงนี้มาจากแผ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เสียงครบแล้ว อันนี้
โชว์ step burn ขี้หน่อยครับ
อันนี้ครับเรา
เบิร์นขี้นะครับเบิร์นขี้เลย
ซูมใกล้ๆครับซูมใกล้ๆเราจะโชว์การ
ซูมใกล้ๆเลยครับ
burn ขี้ครับโอ้โหถ้าใครชอบรถยนต์นี่คงชอบ step นี้มากครับ โอ้ดู จะทำให้การวิ่งนั้นลื่นขึ้นนะครับ
แล้วสะเก็ดขี้ก็จะเป็นตัวเร่งความเร็วนะครับ
ใช่ครับ
เกมที่อุบาทมาก
เราจะตายให้ดูนะครับเดี๋ยวเรารอระเบิด
เราถึงเวลาต้องตายแล้วครับ เพราะว่า
ต้องตายเดี๋ยวคลิป
เราเสียเวลากับการเก็บคะแนนมาเยอะแล้วนะครับ
เราจะยาวเกินไปนะครับครับนี่ครับถึงเวลาตายครับ
ตายแบบกุจีนะครับ
ป้าบ
ขอดูหน้าหน่อยครับมัน
ดูรอบทิศเลย
มาดูซูม
เป็นยังไง
ครับพี่แบงค์ดูข้างบนนะครับรอบทิศเลยรอบทิศเลยกองตามเลยครับกองตามเลย
ใกล้ซูมใกล้ครับ จะ เอากองตามเอาหลุดไม่เป็นไรครับยังเห็นศพอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้
เอามุมต่ำครับมุมต่ำมุมต่ำจะเห็นคนด้วย
โอ้โห
โอ้นอนแบบ
เอาหน้ามาหน่อยเอาหน้ามาหน่อย
นอนแผ่หลามากเลยครับ สะท้อนนิดนึงอ่ะ หลุด
ทำอะไรให้หลุดแล้ว
อย่าลืม สนับสนุน
โอ้เนี่ยครับเราสามารถทำมุมช้อนได้ครับ โอ้โหดูครับ
นะครับสังเกตนะครับแม้แต่เอามือมาบังเราก็ยังสามารถ
โอเคครับผม
เริ่มน้องใหม่นะครับโอ้
บางหลังไม่เกินครับนี่ไง
นะโอ้เล่นนะโอ้สนุกครับ ตอนนี้ครับเราสามารถติดตามเราต่อไปได้ครับ สามารถจะโหลดได้ในอนาคตใน iOS และ Android นะครับ Google Play ครับ
โอเคครับผม
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวอีก ไม่นานครับเดี๋ยวได้เล่นกันแน่นอนนะครับเตรียมตัวเตรียมตังค์ไว้เลยครับ
โอ้โห เตรียมตังค์เลยฮะ
ใช่ครับ
คุยกันสักหน่อยครับรายการเรา
โอเคครับ
โอเคครับผม เราจะจบด้วยยังไงดีครับผม
คนนี้ครับคุณแฟน
งั้นก็ขอฝากผลงาน ของทาง BagIdea ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เรา พร้อมทีมเราพร้อมแล้วที่จะทำงานในระดับใหญ่ ๆ นะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวเกมที่เปิดตัวครั้งแรกนะครับ
เยี่ยมครับ
โดยมีทีมครบพร้อมสมบูรณ์นะครับ
เยี่ยมครับ
รอติดตามผลงานเราได้ครับผม
โอเคครับ
ผมก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจับทีมกันก็ผมมั่นใจว่านี่ทีมเราเป็นทีมที่สมบูรณ์มากนะเราอยากทำงานอะไรเราก็คงจะทำออกมาได้ ตามที่เราต้องการนะครับ
เยี่ยมครับผม
ก็ยังไงก็ ขอฝากแฟนๆของเราเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับผมก็จะมีทีม ประมาณนี้แหละครับโอเคครับ
โอเคครับพี่สันมีอะไรพูดไหมครับ
ก็เหมือนกันครับ
โอเคครับ
ฝากผลงานเช่นกันครับ
โอเคครับแบงค์มีอะไรไหมครับ
ครับก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับในอนาคตก็สามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ BagIdea Fanpage นะครับพิมพ์ที่ช่อง search ได้เลยว่า BagIdea ครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างให้ครับ
เยี่ยมครับ เกมต่อไปมีอะไรคืบหน้าไหมครับผม ที่จะมาใหม่ล่าสุด
เกมต่อไปอาจจะมี AR ต่อยกันนะครับ
โอเคครับ
สู้กันนะครับลักษณะ fighting
อ๋อ AR Fighting นะครับ
Street fighting
ก็
ครับ
รอติดตามกันนะครับ พวกเรา BagIdea นะครับ
ครับ
กับคลิปต่อไปและเกมต่อไปครับผม
ครับ